สวัสดีครับผมวันนี้น้องบอมมิตซูผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับ 4 ประตูตัวเตี้ยนะผมพร้อมชุดแต่ง S Sporty ลายใหม่ล่าสุดของเรากันนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าสวยงามขนาดไหน ไปดูกัน นี่เริ่มที่ด้านหน้านะผมตัวนี้เขาเปลี่ยนฝากระโปรงนะผมเป็นแบบ Kevlar คาร์บอนให้เลย สวยงามมากนะครับผม ถัดลงมาตัวนี้นี่เลยโลโก้ตัวนี้ครับผมเป็นงานแบบ wrap สีดำพร้อมตัวไทเทนะผมสวยงามมาก และเซ็ตกระจังหน้ายังคงคอนเซปต์ของ S Sporty เช่นเคยนะผมเป็นสีดำตัดแดงให้กับลูกค้านะครับผม ถัดลงมาด้านล่างตัวนี้เป็นครอบตัว C สีดำเงาอีกเช่นเคย และไฮไลท์ของเขาเลยนะผมตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตหน้าตัวใหม่นะผมนี่เลยของซีดดีไซน์เลย สวยงามมาก เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันครับผม ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กของ Cosmic นะครับผมขอบ 18 จัดทรงให้เต็มใบนะผมพร้อมครอบเบรกสีเหลืองสวยงามมากนี่ถัดขึ้นมาตัวนี้นี่เลยนะครับผม เป็นสัญลักษณ์นะผมนี่เลยของคอนเซปต์ S Sporty สวยงามมาก นี่เลยพร้อมกระจกมองข้างผมสีดำตัดแดงของ S Sporty อีกเช่นเคยนะครับผม และตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์ด้านข้างผมตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตด้านข้าง สวยงามมากลายใหม่นะครับผมนี่ เดี๋ยวมาดูด้านบนกัน ด้านบนตัวนี้เขาติดตั้งแบบ wrap นะผมเป็นงานสีดำให้กับลูกค้า เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนี่มาพร้อมด้วยเสาอากาศสีดำตัดแดงของ S Sporty อีกเช่นเคยครับผม สวยมากเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกัน นี่ ด้านท้ายบอกเลยว่าสวยมากครับผมด้านหน้าเป็นงาน Kevlar สีดำแล้วด้านท้ายอีกเช่นเคยนี่เป็นงาน Kevlar สีดำดูดุดันมากครับผม พร้อมไฟเบรกดวงที่3นะผมและโลโก้สัญลักษณ์ S Sporty นะครับผมนี่ถัดมาด้านท้ายครับผมตัวนี้นี่เลยครับผมเป็นชุดสเกิร์ตด้านหลังอีกเช่นเคยนะครับผมนี่ตัดแดงเหมือนเดิมสวยงามมากพร้อมปลายท่อเราสามารถแต่งให้กับลูกค้าได้นะผมเดี๋ยวมาเลือกลายกันนี่ เดี๋ยวยังไงลองไปดูบรรยากาศรอบคันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวน้องบอมไปสรุปโปรโมชั่นให้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการดูรถคันนี้นะผมหากเพื่อนๆท่านใดสนใจยังไงก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องบอมกันได้นะผมเรามีทีมงานให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่องไฟแนนซ์ยังไงทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมพร้อมโปรโมชั่นบอกเลยว่าเรากำลังจัดทำให้ลูกค้าอยู่นะผมบอกเลยว่าเด็ดดวงมากแล้วยังไงหวังว่าจะได้ดูแลลูกค้าทุกท่านนะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม